คนโก้มาซาวเนาะน้องก็ยังบาดเจ็บอยู่ทุกคนเดินกระเพกค่ะลูกชายอืมเตะฟุตบอลไงเมื่อวานนี้ คือเราก็ได้ดูแค่นี้เราก็ยังดูอ่ะทุกคนเอาสิบุ๋มอ่ะ ใครไม่ดูไม่รู้นะดูแค่นี้เห็นแค่เงาลางๆว่านุกปายนั่งอยู่คู่กันน่ะนะแล้วนะนั่งอยู่คู่กันน่ะ ดำขาวอ่ะ ดู รักเขาแค่เห็นสัญลักษณ์ ซี เอ็น พี ที เอ็น ดี แฮปปี้เฉย เฮ้ย อยู่คู่กันค่ะ น่ารักมาก ธนดลเอ็นดูลูกชายวันนี้จะดีดได้ไหมเนาะอืมเจ็บไงบาดเจ็บจากการเตะฟุตบอล เดินกระเพกกระเพกอยู่แต่ก็ให้กำลังใจน้องให้กำลังใจคนโก้คืนนี้กันทุกคนอืมบุ๋มเชื่อว่าเขาเต็มที่แน่นอนเขาเต็มที่กับทุกงานไม่ว่าเขาจะบาดเจ็บน้อยบาดเจ็บมากหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่น้องเต็มที่มากแน่นอนไปซื้อ stream live เลย ไปซื้อ stream live ให้ถึงหมื่นคนทุกคน ไปสนับสนุนน้องอันนี้น้องสองคนเขาร่วมกันจัดนะ เขาร่วมกันจัดทั้งสองคน รายได้เขาแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ ไปเลย ดีงามมากแน่นอนวันนี้ เพราะว่าเป็นคอนเอ่อย้อน ย้อนแบบ หวานหวานยังหวานอยู่อุ๊ยนั่นแหละตามนั้น
อร์แกไนซ์บอกว่าให้ปิดเสียงไว้ก่อนแต่ว่าให้เปิดภาพได้แค่เปิดภาพแค่นี้ก็ถือว่ามีความกรุณาต่อเราเป็นอย่างยิ่งนะครับขออภัยด้วยเนาะนุกปายกำลังซาวอยู่ครับอยู่บนเวที นุกปายกำลังซาวอยู่อยู่บนเวทีใจผมอยากจะเปิดเสียงให้ฟังมากแต่ต้องขออภัยต้องมาคุยขั้นเพราะว่าเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น นะครับ อยากให้พวกเราไปชมกันในกลุ่มปิดนะครับขออภัยด้วยนะ สั่งแล้วค่ากาแฟโฉมคุณมาลีขอบคุณครับ แอดดูตื่นเต้นกว่าหน้าจออีก เอ้าก็ตื่นเต้นเพราะว่ากาแฟโฉมขอทานแล้วกล้ามใหญ่โอ้ยไม่ใช่กาแฟโฉมขอทานแล้วเนี่ย มีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่จะทำให้ เราเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เขามาคุย นะครับว่าทานแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คิดยังไงมายังไงถึง มาเขาเรียกว่ามา support นะครับศิลปินที่น่ารักของเราด้วยมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับเชิญได้เลยนะครับที่บูธของ กาแฟโฉมนะครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปนะครับ เราทักแอดลูกกุ้งมันขึ้นค่ะโอ้ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานแล้วก็ แล้วก็มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับ ชอบความกาแฟโฉมเข้าถึง เอฟ ซี ค่ะ อ๋อ นี่แหละฮะ คือเอาจริงๆนะ ถ้า ถ้าเขาเรียกว่าสปอนเซอร์อะไรใดก็ตาม หรือว่า หรือว่า หรือว่าผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตาม ถ้า ถ้าเข้าถึง เอฟ ซี แล้วก็รู้ความต้องการของ เอฟ ซี นะครับ รับรองได้เลยว่า รุ่งโรจน์อย่างแน่นอนครับ นี่ ไม่กินกาแฟแต่จะสั่ง สิบ แถม สิบ คุณจุ๋มขอบคุณครับ ขอบคุณแทนแอดมินด้วยนะครับ นะครับ <laughs> ทุกคนน่ารักมากนะฮะ นุกรักใครกาแฟโฉมก็รักด้วย นี่ เอาละฮะ เอาละฮะ หน้าจอครับ นี่คืออีก ความน่ารักนะครับของทางกาแฟโฉมนะครับกำลังเดินทางมาเนาะใครที่อยู่ดูไลฟ์อยู่หน้าหน้างานนะครับรอสักครู่ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับคนยังเข้าไม่ได้การซ้อมครั้งนี้ก็จะมีแค่เฉพาะทีมงานนะครับแล้วก็ นักดนตรีนะครับแล้วก็ทั้ง organize แค่นั้นที่ที่อยู่ในฮอลล์นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็ประตูก็จะเปิดนะครับหลังจากที่น้องซ้อมเสร็จผมเลยขออนุญาตแบบเอ้ยขอปล่อยภาพนิดนึงเนาะให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องๆมาซ้อมนะครับตั้งใจเต็มที่สำหรับงานนี้นะครับ วันนี้เรามีโอกาส จะได้ข้ามคลองแบบฉ่ำๆไหม <laughs> เออต้องดูก่อนว่าคลองที่ไหนฮะวันนั้นคลองเมืองกาญได้ข่าวว่าข้ามยากมากต้องกระดึบกระดึบหลายรอบ ต้องว่ายน้ำครับ <laughs> ไม่ใช่กระดึบเขาเรียกว่าว่ายน้ำเนาะต้องว่ายน้ำหลายรอบคลองเมืองกาญใหญ่ไง วันนั้นวันนั้นเราไปเจอคลองที่สมุทรปราการคลองมันเล็ก กระดึบกระดึบแล้วก็ข้ามได้เลยฮะ <laughs> มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน นะครับรักข้ามคลองก็จริงแต่ต้องเราเราต้องดูก่อนว่าเป็นคลองที่ไหน เนาะเป็นคลองที่ไหนนะครับ อย่างว่าแหละเมืองเมืองกาญเนี่ยป่าไม้เยอะ คลองมันก็เลยใหญ่เพราะน้ำมันไหลแรงไงน้ำมันไหลเยอะมากเวลาเราว่ายข้ามแม่น้ำเนี่ย ที่เมืองกาญเนี่ยมันจะอาจจะต้องว่ายใช้พลังในการในการว่ายกระดึบกระดึบว่ายข้ามเยอะนิดนึง นะครับ เนาะ นะครับ อ่าตอนนี้มีการซ้อม blocking ซ้อมอะไรต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะ ให้ดูจอให้ดูเอ่อเวทีกว้างๆก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อย มาฟังเสียงเป็นช่วงๆนะครับแต่เพลงวันนี้บอกเลยว่า เป็นเพลงที่น่ารัก นะครับเป็นเพลงที่น่ารักแล้วก็เป็นเพลงที่เท่าที่ผมฟังมาเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องเพราะทุกเพลงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเพลง เราจะลุ้นอยู่ว่า จะมีเพลงรำลึกความหลังอะไรให้พวกเราได้ฟังกันบ้างนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนนะเพื่อ <laughs> คุยกบเสียงร้องของศิลปินนะครับ ขออภัยที่ที่ต้องมาพูดด้วยเนาะนะครับ คุณวิไลพรบอกว่ารักนะสองเต้านะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับการคอมเมนต์นะครับ ใครใครที่ สะดวกมาหน้างานก็ยินดีนะครับตอนนี้ยังทันครับ เพิ่งมาน้องอานจากบ้านโป่ง วันนี้คนบ้านโป่ง